สวัสดีครับ ผมเจเดชจาก Vortex นะครับ วันนี้มาส่งรถที่ลูกค้าประจำที่เฮียวิรชัย อยู่อยุธยาเป็นร้านขายปุ๋ยร้านใหญ่เลย วันนี้แกสั่งรถขนาด 3 ตัน เสายกสูง 4 เมตร ติดตั้งงาสไลด์ เป็นเครื่อง
Okay.
Mitsu Japan เนี่ยมันจะไม่มีการปล่อยไอเสียเลย อันนี้เครื่องนิ่งมาก เครื่องเงียบกำลังดี นะครับเฮียจัดตัวเครื่องญี่ปุ่นเลย
Okay.
รถขับแรงดีครับ ใช้พวงมาลัยหมุนง่ายดีครับ เวลายกขึ้นยกลงสบายดีครับ ไม่ต้องใช้คันเร่งมาก ล้อใหญ่เวลาขึ้นเนินก็ง่ายดีครับ ล้อมันใหญ่ไม่ค่อยติดครับ ไฟก็ดีครับ ไฟสว่างดี ไม่ว่าจะเป็นความร้อนความอะไรมันจะบอกชัดเจนนะครับ
Okay.
ประทับใจค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยจากที่ว่าออกมาก็หลายคันแล้วเนาะแล้วก็ทุกครั้งที่ซื้อมาเนี่ยเวลามีปัญหาหรืออะไรเนี่ย Vortex ดูแลเราได้ดี คือเรารู้สึกว่าเออใช้แล้วเราสบายใจ เวลาแบบรถเรามีปัญหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่มาซ่อมหรืออะไรเนี่ยดูแลเราดีอะค่ะเราประทับใจเราก็เลยว่าซื้อคันต่อไปเราก็ต้องซื้อกับ Vortex เราจะไม่ไปที่อื่นแน่นอน